บอสครับ
หยัง
ผมอยากอันนี้ไปครับ
หยัง
ผม อยากลองขี่เบิ่งครับ
มึงสิมาขี่จังใด มึงเฒ่าที่ตายแล้ว
เอาผมอยากลองขี่บ่ได้
บ่ได้เฒ่าที่ตายแล้วมึงดักมึงดู มันจะมาห่างของกูตี ขอให้บอกว่าน้ำหนักไม่เกิน100 กิโลนั่งได้มึงเข้าใจบ่ เบิ้งนู่นนั่น ถ้าแตกก็สั่นเข่าเมื่อกะละมังมันจะมานั่งรถอัน เคลื่อนไหวของฉันในสนามบิน อยากลองมาสนะ
อยากลองนั่งอยู่ครับ
เว้ย เข่าพ่อตายแล้วกันลินคืออย่างเด็กหน่อยอย่างนี้ก็ได้นั่งลงมาลูกมา มาสิซื้อให้ นั่งเข้าไป เอาขาเหยียบ เดินนาอันนี้ซ้ายไปเลยวันนี้ไป เขาก็จะตายแล้วก็อยากมาขี่อย่างนี้หน่อยมีสุดๆมีแห้งไปเลย
ไปเร็ว
กูมันเบื่อสื่อมากกูก็ไม่ได้ขี่ลูกกูไม่อยากขี่เล่น มากันนี่ก็ได้ กูน่ะเบิ่งมันตัวน่ะ เออ ถ้าพ่อจะตายแล้วก็ไม่อยากกูขี่ ง่วงมาก สื่อมากกูก็ไม่ได้ขี่มันยากกูขี่ ลูกเต่าต่อด่าข้ามันนี่ เอ้ย ให้กูได้ย่างบัดนี้ให้กูได้ถือของบัดนี้จะขอได้ขี่บัดนี้ สำบายหลาย เฮ้ย
ขอขี่หน่อยเด้อครับ
ไหน เอาเป็นยังแค่ยินนางหนาบูดคักแถวนี้
ว่ากูมีลูกสองคน
เออ อันนี้ผู้ที่สาม
ตอนนี้กูว่ามีสามคนแล้วล่ะ กระเป๋าก็บ่ได้ขี่ นอนกับมันอยากกูอีก
อืม
ตัวน้อยในกับใคร เว้ย กูจะมาตายไรวัน ตายซ้ำจังเลย
น้องเหนื่อย
ตัวซ้ำตัวเกี่ยวกับตาในกับใครดอก โอ้ยแวนหมูแม่มัน
น้องออกคอนเสิร์ตเหนื่อยเมื่อคืนนี้นะ
โอ้ย กูกับ เกือบมาเบิ่งมาเบิ่งดูแลคนกันมาสัว
เออ
เบิ่งที่ล่ะ มันคือบ่พีใส่หมองหัน มันเมียบอยู่ที่นี่ โอ้ ซอยไฟเด้อ ผู้ใดก็สร้าง มาเลี้ยงซอยไฟเนี่ย ไปเกาหลีอีก เอาเสือกมาใส่ขามันไว้ นู่นแต่ยังบ่ดี
ลอตเตอรี่ได้ขี่หลังแล้ววันนี้
โอ้ยขี่ไม่ได้ค่ะ โรงพยาบาลใกล้ฉันรวดแล้วขี่หลังฉันน่ะ